สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆจ้าตัวนี้ บ่แม่นน้ำเป๊ปซี่บ่แม่นน้ำชาเด้อจ้าเพื่อนๆบ่แม่นน้ำชาบ่แม่นอย่างอื่น อันนี้คือน้ำหมักเปลือกมังคุดจ้าเพื่อนๆจ้าน้ำหมักเปลือกมังคุด เดี๋ยวเราแกะออกทำความสะอาด เรียบร้อยแล้วเราก็มาทำน้ำหมักจ้าเพื่อนๆจ้า คุณภาพก็คือบ้านใดมีสัตว์เลี้ยงหลายๆ สัตว์เลี้ยงหมูหมากาไก่เฮาน่ะจะทุกอย่างแต่พี่น้องจ้าอันนี้ประสบการณ์ยายหนอมเองเด้อจ้ะบ่ได้ไปถามใส่มาบ่ได้ไปรู้ใส่มาคือประสบการณ์เองที่เฮาใส่อยู่ในสวนเนาะจ้ะพี่น้องทำเอง ทำเองหมักเองใช้เองจ้ะเพื่อนๆจ้ะเฮาเอาไป น้ำเปลือกหมักเปลือกมังคุดนี่เฮาเอาไป พ่นให้ พืชให้ต้นไม้ต้น หญ้าเฮานี่ก็ กันเชื้อรากันแมลงได้ผลจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าเฮาก็ต้องพ่นบ่อยๆจักหน่อยเนาะจ้ะอันนี้ก็คือน้ำใสๆของเพิ่นที่อยู่หนาที่อยู่ข้างบนนะจ้ะพี่น้องจ้าไอ้น้ำก็สิไป ช้อนเอาตรงนั้นมาจ้ะพี่น้องจ้า คุณภาพของเพิ่นก็คือ สัตว์เลี้ยงของเฮาที่ไปโดนเป่าแม้กระทั่งงูจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าในบ้านในสวนพวกนี้นำสิสัตว์เลื้อยคลานอย่างนั้นเลยมีแต่งูเห่าพวกงูเห่า งูจงอางยังเคยมีจ้ะพี่น้องเป่าตา หรือพวกเขียดพวกอีหยังที่เป่าตาเพิ่นแล้วเพิ่นสิทำให้เพิ่นตาเพิ่นเจ็บเพิ่นก็สิเจ็บตาเพิ่นขี้ตามีขี้ตามีหยังจังซี่พี่น้องจ้าแล้วก็ตาแดงตาจนขาวเฮาก็ใส่นะ บอก เขาเรียกหยังก่อน ที่
ป๊อกกี้
ป๊อกกี้ที่เฮา พ่นอันที่เฮาพ่นอัน
ผมผ้า
พ่นรีดผ้ารีดหยังในพี่น้องจ้าเนี่ย เอาไปพ่นใส่ตาให้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้าเอาไปพ่นใส่ตาให้เลยดีดียอมรับว่าดีอีหลีอันนี้ไม่ได้ไปถามใครมาเด้อจ้ะคุณพี่ไออันนี้คือใช้เองเด้อจ้ะอันนี้คือยายหนอมใช้อยู่ในสวนเองนะคะ ที่มาพูดให้เพื่อนๆของเราฟังเนาะถ้าบ้านไหนได้ทำก็ลองใช้ดูเด้อบ้านไหนได้ทำโดยเฉพาะชาวสวนมังคุดของเราเนาะส่วนมากก็จะทำน้ำหมักมังคุดไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะแต่เขาถ้าล้างให้สะอาด แต่ว่าของสวนยายหนอมเนี่ยจะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แกะบางอันก็แกะเม็ดเขาออกพร้อมจ้ะพี่น้องเอาแต่เปลือกเขาโดยตรงจ้ะเพื่อนอันนี้คือเอาแต่เปลือกเขาเลยจ้ะเพื่อนจ้ะเอาแต่เปลือกเขาก็ได้แล้วก็จะเอาเม็ดเขาน้ำก็ได้เอาลงหมดหน่วยก็ได้จ้ะเพื่อนจ้ะอันนี้คือจังแกะเอาเปลือกเพื่อนมันก็จะได้ อันละลายคักจ้ะพี่น้องจ้ะมันก็สิมีแต่เปลือกของเพิ่นแต่เนี่ยมันก็ไปช้อนเอาข้างหน้ามันมาเนี่ยพี่น้องจ้ะเขาก็จะเป็นน้ำใสๆเนาะแล้วก็มากรองเอาแล้วก็มากรองก็ใส่กระช้อนทีๆของเขานะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะเวลาเขาเจ็บตามาเวลาเขาไปเล่นนั่นเล่นนี่ ไปโดนนั่นโดนนี่เป้าเป็นเขียดเป็นเขียด กับโม่เขียดอีหยัง ที่เพื่อนทำให้เพื่อนเจ็บตาแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วก็มีแผลตามทั่วตามตัวเพื่อนนะจ้ะพี่น้องที่เพื่อนเก่าเพื่อน นั่นนะ สามารถเอาไปพ่นให้ได้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ใช้เป็นแบบ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ สมุนไพรของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า สมุนไพรของเฮาบ่ต้องซื้อต้องหา เพียงแต่ว่าเฮามีน้ำหมักเฮาก็ใช้ได้เนาะจ้ะเพื่อนๆ เฮาก็ใช้ได้เนาะจ้ะ นี่ยายหนอมใช้มาเองแล้ว บ่ได้มาโฆษณาขาย บ่ได้มาโฆษณาหยัง เคยมาบอกเล่าเก้าสิบกันเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เว้าสู่กันฟังเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ สำหรับสรรพคุณของเขาเนาะ บางบ้านก็สิว่า ใช้แต่ประโยชน์กับพืชผักที่เฮาไปพ่นนั่นพ่นนี่ พ่นฆ่ามดฆ่าแมงธรรมดาเนาะจ้ะ แต่ว่าเขาใช้กับตรงนี้ได้พร้อมจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาเอาน้ำใสๆ น้ำใสๆ อยู่ข้างบนเพิ่นน่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ที่เป็นลอยอยู่ข้างบน นำก็สิเอาแก้วพลาสติกไปค่อยช้อนๆ เอามาจ้ะเพื่อนๆ แล้วเขาก็มากรองก็สิได้มาตรงนี้เนาะจ้ะ เวลาเขาบ่สบาย มีแผล มีหยังแล้วก็เป็นตา เจ็บตา มีตาแล้วก็ตาปิดนะพี่น้องจ๋า บางเทื่อโดนเป่ามาก็ตาปิดเนาะ แม้กระทั่งงูเห่าเป่ายังสามารถหายได้จ้ะเพื่อนๆ จ๋า ค่ะ อย่างนี้ก็มีความเก็บความรู้เล็กๆ น้อยๆ มาฝากพี่ๆ น้องๆ ของเฮาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า โดยเฉพาะชาวสวนของเฮาเนาะจ้ะ เพิ่นส่วนมากเนาะ อยู่กับสวนก็สิมีสัตว์เลี้ยงหลายๆ แล้วก็สิมีน้ำหมักพร้อมเนาะจ้ะ บางบ้านก็สิลืมนึกไปว่า ใช้ได้ตรงนี้ได้ ก็เลยเอามาเว้าสู่กันฟังเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ยายหนอมขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้ะเพื่อนๆ จ๋า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ